โรคไตไตเสื่อมไตวายเรื้อรังแบ่งเป็น 5 ระยะ คือระยะที่ 1 ระยะที่ 2 ระยะ 3A 3B ระยะที่ 4 แล้วก็ระยะที่ 5 นะคะ แบ่งเป็น 2 ส่วนสำหรับคนที่รู้ว่ามีโรคต้นเหตุ และคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคต้นเหตุอยู่ คือสบายดีแข็งแรงดีนะคะ ก็จะแตกต่างกัน ในกลุ่มแรกในกลุ่มที่เป็นเบาหวานไขมันความดันนะคะ เป็นมา 5 ปี 10 ปี ส่วนใหญ่แล้วก็จะเดินทางไปสู่ไตเสื่อมไตวายเรื้อรังค่ะ โดยที่ค่าการทำงานของไตนั้น หรือว่าค่า GFR จะค่อยๆ ลดลงทีละน้อยนะคะ เขาเรียกว่าไตวายเรื้อรังค่ะ จะแตกต่างกับไตวายเฉียบพลัน ไตวายเฉียบพลันนะคะ ค่าการทำงานไตนั้นลดลงรวดเร็ว และสามารถหายได้ถ้าสาเหตุนั้นถูกแก้ไข ไตเสื่อมไตวายเรื้อรังไตจะค่อยๆเสียหายไปทีละน้อยละน้อย แล้วใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะคะ บางท่านก็ 10 ปี 20 ปี ถึงมาเจอไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรังในระยะสุดท้ายแล้วก็ต้องฟอกไตสำหรับเพื่อนๆที่รู้อยู่แล้วว่าเป็นโรคต้นเหตุคือเบาหวานไขมันความดันหัวใจเกาต์ยูริกสูงและได้อยากจะให้ตรวจค่าไตด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราตรวจค่าไตเราก็จะได้รู้นะคะว่าค่าการทำงานไตของเรานั้นในแต่ละปีเปลี่ยนไปยังไง ไม่ต้องรอให้คุณหมอบอกว่าเป็นไตระยะที่ 4 หรือไตระยะที่ 5 หรือว่าต้องเตรียมตัวฟอกไตนะคะ ในกลุ่มนี้จริงๆแล้วเรารู้อยู่แล้วจะไม่ค่อยน่าห่วงมากค่ะ ในกลุ่มที่ 2 คือไม่เคยเป็นโรคประจำตัวอะไรเลย ไม่เคยรู้ว่าตัวเองป่วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงดีทำงานได้ค่ะ ไม่เคยหาหมอเลย ตรงนี้ที่น่าห่วง เพราะว่าเข้าใจว่าสุขภาพแข็งแรงดีก็เลยไม่ตรวจอะไรเลย และสุดท้ายแล้วก็ไปเจอไตเสื่อมไตวายเรื้อรังโดยบังเอิญ จะเจอจากการไปทำฟัน แล้วก็ไปตรวจความดัน หรือไปด้วยอาการบางอย่างที่ต้องไปโรงพยาบาลกระทันหัน อาจจะเป็นปวดท้องนะคะ มีปัญหาที่ตาหรืออะไรก็ตาม ที่ต้องไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปตรวจค่าความดัน เพราะว่าถ้าเราพบคุณหมอไปที่โรงพยาบาลไปสถานพยาบาลต่างๆ ด่านแรกเลยก็คือตรวจความดันค่ะ ก็จะเจอว่าความดันโลหิตสูงของที่ราเจอนะคะ น้องๆที่มาปรึกษาระดานะ ส่วนใหญ่ที่อายุน้อยกว่า 40 ปี อายุน้อยกว่า 40 ปี คือร่างกายแข็งแรงดี ไม่เคยเข้าโรงพยาบาล ไม่เคยพบคุณหมอ อันนี้อันตราย แล้วก็พอได้ไปพบคุณหมอด่านแรกเลยคือวัดความดัน ก็ไปพบว่าความดันโลหิตสูงนะคะ พอเจอความดันโลหิตสูงแล้วคุณหมอก็พยายามหาสาเหตุให้เช็คค่าไตแล้วก็เจอว่าไตเสื่อมแล้ว โดยที่ส่วนใหญ่ก็จะเจอในระยะที่ 4 ที่ 5 นะคะ ว่าความดันโลหิตสูงมานานแต่ไม่รู้ตัว และไม่มีอาการด้วย ความดันโลหิตสูงค่ะจะไม่ค่อยมีอาการ ความดันโลหิตสูงต้องสูงไปมากๆเลย อาจจะ 180 หรือว่า 200 ถึงจะมีอาการปวดหัวมาบ้างนะคะ แต่ก็น้อยมากๆ กลุ่มที่2เนี่ยคือพอไม่มีโรคประจำตัวก็จะชะล่าใจ มาเจออีกทีคือช็อกเลยนะคะว่าเป็นระยะที่ 4 ที่ 5 หรือว่าต้องเตรียมตัวฟอกไตค่ะ ในกลุ่มที่2ระดาแนะนำเลยค่ะว่าถ้าสามารถที่จะตรวจสุขภาพประจำปีได้ ตรวจปีละ 1 ครั้งจะดีที่สุดเลยนะคะสำคัญในการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ผลเลือดกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเบาหวานไขมัน ความดันกรดยูริก แล้วก็ตัวค่าไต แล้วก็ตับด้วย คัดกรองได้หลายโรคเลย เพื่อนๆท่านไหนที่ไปตรวจแล้วดูผลตรวจเลือดไม่เป็นขอผลตรวจเลือดมา และถ้าอยากจะให้ดาช่วยดูผลตรวจเลือดถ่ายรูปชัดๆเลยค่ะ แล้วก็ส่งให้ดาช่วยดูได้นะคะเราจะแนะนำกลับไปให้ว่าควรจะดูแลอย่างไร และค่าไตของเพื่อนๆอยู่ในระดับที่เท่าไหร่แล้วนะคะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพก่อนใครนะคะ